สวัสดีครับ หยิบมารีวิวในวันนี้ ก็จะพาทุกท่าน มาดู การติดเต็นท์หลังคากันนะครับ ก็หลังจากได้รับการป้ายยา จากหลายๆที่ในกลุ่ม นะครับ ก็อยากได้เต็นท์หลังคาขึ้นมาละ ก็ได้เข้าไปหาความรู้ในกลุ่ม ก็ได้สรุป ว่าจะเอายี่ห้อเนี่ยครับ Mac Equip นะครับ เนื่องจากผมอยู่ทางภาคอีสานนะเนาะ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่เขาก็จะมี ออยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็ได้ คุยกับเจ้าของร้านเลยครับ ก็ได้เข้าไปติดตั้ง กันที่จังหวัดเลย ฮะก็ เนี่ยฮะ จะติดกับรถ Ford Everest รุ่นเก่าคันนี้นะครับ เนื่องจากว่า ว่าจะเอาไว้ลุยอะครับ แล้วก็มี สภาพเหลี่ยมๆเหมาะกับเต็นท์ แบบแข็งนะครับ ที่เลือกเอาไว้ นะครับ ก็ ไปที่ร้านนะครับ ก็ อยู่จังหวัดเลยนะครับ อยู่ในอำเภอเมือง ก็ได้รับการบริการที่ดีนะครับ นัดหมาย ไว้แล้วก็ไปก็มีของให้ช็อปเยอะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเคสแข็งนะครับ ใส่กระเป๋าใส่ของใส่ปืนใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆได้ นะครับ ช่างก็ บอกว่าติดไม่ยากครับ แป๊บเดียวเพราะว่า เรามีคานอยู่แล้วนะครับ ก็วางแค่คานขวางก็คิดเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน นะครับ อุปกรณ์แต่พี่เขาก็ลดให้ ก็มาดูอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เซตอุปกรณ์ก่อน นะครับ ของผมไม่ได้ติดออนนิ่งนะครับคันนี้ ช่างก็ยกของมา
เอาหลังไปน้ำ
นะครับ มีลอกมีอะไรชัดเจนนะครับ เอามาวาง จัดมุมให้เรียบร้อย เล็งอย่างดีครับ แบบว่าถ้าเราซื้อมาติดเองนี่เหนื่อยนะ ผมดูแล้ว นะครับ ก็ ระดมขันน็อตใส่ เป็นน็อตกันคลายนะครับ พี่เขาบอก อ่า ขันน็อตใส่ แป๊บเดียวครับ ทางช่างบริการดีแล้วก็เล็งอย่างดีให้อย่างดีเลยนะครับ วัดจากหน้าจากท้าย ใส่น็อตนี่ เอ๊ะ ผมดูแล้ว ติดเองก็ได้นะครับ ถ้าใครมีความชำนาญแต่ผมไม่เอาดีกว่า เพราะว่า เนี่ยฮะ ติดเสร็จก็ มาจัดทรงมาสอน วิธีการ นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ขับรถกลับบ้านนี่ครับ ดูมันเข้ากันดีนะ กับ Ford ตัวนี้ นะครับ เป็น เต็นท์ดำนะครับ รถ สีดำ ขับไปก็ไม่มีปัญหานะครับของผม ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงหวีดอะไรนะครับ กลับมาลูกก็ได้เล่น นะฮะ ได้ลองปีนเล่นเลย สมใจอยากครับ ปีนขึ้นไป ก็ได้ลอง ใช้ลองดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง มาถึงก็จัดก่อนเลยแคมปิ้งหน้าบ้าน นะฮะจัดเซตแคมปิ้งหน้าบ้านกันลอง test ของดู ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ